สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้ยมาเข้าป่าอีกแล้วทุกคน Jaså <laughs> ก็บอกเขาเจอเห็ดเหลืองแต่เห็ดเหลืองมันไม่สวยเนาะ นี่ค่ะกลุ่มแรกโอ้โหดูที่มันออกรุ่นแรกอะค่ะทุกคนดู เละหมดเลย อุ้ยขานะสั้นๆทุกคนแถวเนี้ย มาเก็บเห็ดเย็นแล้วนะคะพอดี มาเดินป่า เดินออกกำลังกาย ถือตะกร้ามาด้วยค่ะฝรั่งเดินออกกำลังกายนะคะ เจ๊ก็เดินกระเพกกระเพกอยู่ ปาเห็ดนิดๆหน่อยๆนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะ ดูค่ะช่วงนี้ ตอนแรกว่าจะไม่มาป่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้วันจะไปหาหมอแล้วค่ะทุกคนหาหมอไป plan นะคะว่าเขาจะ รักษายังไงเนาะเขาต้องไป plan ประชุมกันเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยพอได้อยู่จ้าทุกคน เอาไว้กิน เนี่ย ปึ๊บ ไปค่ะไปดูต่อจ้ะ ปาด ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน นี่เขากำลังออกมานี่ ดีค่ะดี โอ้โห ขาสวยมาก อุ้ยมีแต่เล็กๆทุกคน มีอยู่ค่ะแต่ว่าเล็กอุ้ย นี่มีเห็ดเหลืองด้วย นี่ค่ะ ได้เห็ดเหลืองด้วยค่ะ นี่ ปึ๊บ ได้เห็ดเหลือง โอ้ยปีนี้ไม่ได้เข้าไปป่าใหญ่นะคะทุกคน ไม่มี แรงขาไม่มีไปจ้ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน ปึ๊บ นี่ดอกอย่างเงี้ยสวย ดอกประมาณเนี้ย เอาไปกินแซ่บ เอาไปยำทุกคนนี่ เอาไปใส่น้ำยำที่เจ้ทำไว้เนาะ มันจะอร่อยไหม เดี๋ยวไปลองทำดู ลวกแล้วก็ยำยำนะจ๊ะ ดูทุกคน เนี่ย เดี๋ยวประมาณ2 อาทิตย์น่าจะสวยนะคะนี่ ป่านี้ ที่อื่นเขาออกกันเยอะนะคะทุกคน ถ้าเราเข้าไปป่าลึกๆอะไรเงี้ยมันได้อยู่ค่ะ มันออก อุ้ย เห็ดดำอ่ะ เข้าป่าไหนก็เห็นนะคะทุกคน แต่อันนี้มันเป็นบ้านใกล้ๆบ้านเจ้เนาะ กลับแบบว่ามาเก็บแป๊บเดียวใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เก็บแค่ไม่กี่นาทีอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ดูค่ะเป็นกอเลยจ้า ดูค่ะ ป๊าด อย่างเงี้ยเลย จับโยกๆนิดหนึ่ง เอาขาไปด้วย อุ้ย หลุด นี่ค่ะ เอาดอกเล็กๆอย่างนี้ ชอบดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอาไปกินอร่อย ไม่เอาบานมากเนาะช่วงนี้เนาะ เอาไปตากเอาแบบบานๆก็ได้ค่ะ ถ้าอันเล็กอะมันตากลำบาก อันใหญ่ก็อร่อยค่ะทุกคน นี่ มันอยู่ที่ว่าเราเอาไปทำอะไรกินเนาะ นี่ทุกคน ป๊าด เป็นกอเลย อึบอึบอึบนี่ นี่ นี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ เก็บไว้บ้าง ดอกเล็กก็เก็บไว้ค่ะ ไปจ้า เดินต่อจ้า ค่ะ ยาวมาก อันนี้ยังเล็กอยู่ บ่มี บ่มีจ้ะ ไปต่อจ้ะ มีบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคน โอ้ย มืดเร็วเนาะ ช่วงนี้ เดือน October เดือน 10 บรรยากาศก็จะมืดเร็วนะจ๊ะ บรรยากาศมืดเร็ว อึ๊บ อุ้ย นั่น ดูอันนี้ ดูกอนี้ค่ะ กอนี้มันแห้งนะ ปีนี้เห็ดออกผิดเทคนิค โอ้ย ออกมาก็เจออากาศแห้งเนาะ เสียดาย นี่ค่ะ วันนี้ก็เก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ เพราะว่าอากาศมืดเร็วค่ะ อากาศมืดเร็วเร็ว ฮึบ โอ้ ขายาวยาว อุ๊ย เก็บยากจัง ได้นิดหน่อย วันนี้ไม่เอาเต็มตะกร้าหรอกค่ะ เพราะว่า มาเช็คดูสภาพป่าก่อน เพราะเจ๊ไม่ได้เข้าป่ามาหลายวันเลยจ้ะ แต่ก็อากาศมันเริ่มหนาวแล้ว มันยังไม่ ฝนยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เข้ามามันก็ได้เห็ดแหละค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่เนาะ ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จ้ะ อ้าวเห็ดอยู่ใน ป่าสน เอ้ยป่าบลูเบอรี่ โอ้เรียกผิดเรียกถูก นี่จ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะไปเก็บผลไม้ลูกแกทรอนแบนทุกคน เดี๋ยวเจ๊จะลงให้ดู นะคะทุกคน ทรอนแบนมี คุณยายชวนเจ๊ไปเก็บเนาะ เดี๋ยวเจ๊จะลงให้ดูนะคะ คลิปเก็บเห็ด แล้วก็คลิปเก็บผลไม้ป่า คือผลไม้ที่เจ๊ไปเก็บนั่นนะทรอนแบร์ เจ๊เพิ่งเคยเห็นต้นเขานะคะทุกคน เคยเห็นต้นนั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นผลไม้อะไร เจ๊ก็เลยไปกับผู้รู้เนาะ ก็เลยได้ไปสัมผัส ป่าแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บนะจ๊ะ เพราะวันนั้นเราไปกันมืดแล้วก็เลย ย้อนกลับมาใหม่ มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็เลยเก็บไว้ก่อนนี่ค่ะ ไปจ้ะ เก็บ อันนี้ทำไม ดอกมันดำอ๋อมันแห้ง นี่ค่ะ มันแห้งแล้วมันมาเจอฝนมันก็เลยเป็นสีนี้ ไปค่ะไปต่อจ้า ดูค่ะ นี่ ทุกคน เร่งมือเร่งมือจ้ะ เดี๋ยวงวดหน้ามาเร็วกว่านี้หน่อยค่ะเพราะว่า <laughs> มันมืดเร็วเนาะ ลืมไปว่า ช่วงนี้มันจะมืดเร็วเนาะ เลยมาซะเย็นเลย มาเย็นมันก็จะรีบๆนะคะทุกคนดูได้นิดเดียวเอง ได้นิดเดียว ไม่เป็นไรค่ะเรามาสำรวจป่าก่อน ว่ามีบ่ พอดี ฝรั่งบอกว่าได้รับ SMS จะต้องไป วิ่งงานด่วนให้เขาหน่อย เพิ่งเลิกงานมานะคะสามีเจเนี่ย เพิ่งเลิกงานมาก็ เขาก็เรียกตัวไปทำงานด่วนอีกแล้วอีกแล้ว ครับกระหม่อม เลยบอกว่าให้เขา บอกแล้วว่าเราไปถึงตอนไหนก็ตอนนั้นเด้อ <laughs> เขายังไม่ได้พักเลยนะคะทุกคนเขาเพิ่งแบบพักไปชั่วโมงหนึ่งเขาก็ นั่งเรือแหลกแล้วเขาก็บอกว่าไปเดี๋ยวเราไปเดินป่าแป๊บหนึ่งเขาบอก แล้วก็มากันเนี่ย โอ้ยดูป่าเนี่ย ป่านี้เจ๊เคยมาเดินหรือยังคะทุกคนจำได้บ่ จำได้บ่จ้ะ ไปจ้ะ ทุกคน เสียงนายพรานล่าสัตว์ นึกว่าไม่มีนะ มาล่าอะไรดึกจัง สัตว์ป่ามันชอบออกเย็นๆเนาะ ค่ำๆอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยทุกคนดู ดูจ้าปาด นี่เป็นกอเลยจ้ะ เป็นกลุ่มเลย ใหญ่อยู่ อันนี้ได้ไหม อึ๊บ อู้ นี่ พอดีเลยจ้ะ กำลังพอกิน แต่ดอกเล็กเยอะมากค่ะทุกคน ดอกเล็กเยอะเยอะ ทุกคน เจ๊เก็บกลุ่มนี้เจ๊ก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เนี่ย นี่ดูสัตว์ป่าเขากิน นี่ค่ะ กลุ่มเล็กๆอย่างนี้ พอได้อยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ ปาดงามจ้ะ งามหลาย นี่ค่ะ ปาดนี่ สวยจังเลย อู้นี่ ไปไปทุกคน เนี่ยเดินมาเป็นเพื่อนฝรั่งก็เก็บเห็ดไปด้วย ไม่ใช่ฝรั่งมาเป็นเพื่อนเจ้นะทุกคน เจ้มาเป็นเพื่อนฝรั่ง <laughs> จริงๆอ่ะเขาจะไปตกเบ็ดกันค่ะวันนี้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันดึกแล้ว พี่ชายเขาชวนไปตกเบ็ดนะคะ แต่ว่าเขาบอกปฏิเสธไป มันดึกแล้วเนาะไปตกเบ็ดตอน กว่าจะไปถึงก็เกือบทุ่มหนึ่งนะ ไปตกเบ็ดตอนกลางคืนบอกทุกคน <laughs> ก็แปลกเนาะ ชวนกันตอนนี้ ชวนปุ๊บก็จะไปปั๊บอย่างนี้บอก <laughs> เนี่ย สวย บางทีเราก็ ต้องดูแลกันนะเนาะ พี่ชายเขาก็ต้องการ เขาเรียกอะไรที่นี่เขาเรียก sällskap มีเพื่อนค่ะมีเพื่อนไป ทำกิจวัตร กลุ่มกันอะไรเงี้ยค่ะ แบบผู้ชายผู้ชาย ตกเบ็ดมันไม่ใช่เรื่องผู้หญิงเนาะ <coughs> ส่วนตัวเจ้ไม่ชอบตกเบ็ดเนาะ แต่ชอบกินปลาอยู่จ้ะ แต่ไม่ชอบตกเบ็ด อู้นี่ทุกคนดู ดูค่ะ ดูอะ ดูเรามาเจออะไรทุกคน นี่ สวยจังเลยจ้า นี่ เดี๋ยวให้ดู ดูต้นว่ะ สวยมากค่ะ โอ้โห ดอกเขายังเล็กเนาะคัดเอา คัดเอา ต้องดูก่อน เผื่อมีอะไรขยับไปด้วย ติดไปด้วยเนาะ แต่เจ๊ว่ามัน อากาศมันโอ้ยเกือบคว่ำตะกร้าเกือบคว่ำทุกคน อากาศมันเริ่มชื้นแล้วนะคะทุกคน เห็ดเขาก็จะเริ่มออกแล้วแหละ ป้าทุกคนแบบขาแน่นมาก แน่นมากๆเลยจ้ะขา เห็ด ถ้าไม่มีใครมาเก็บก่อนก็ เจ๊จะมาตรงนี้อีกนะคะ เพราะว่า ดอกเล็กเยอะมากจ้ะ ที่ทำงานสามีเจ๊เขา เรียกอะไรเขาเป็นช่างกลเนาะ เป็นช่างทุกอย่างเลยค่ะ หน้าที่เขาอะ แล้วไม่มีใครเป็นหน้าที่นี้เนาะ ถ้าเขาทำงานไม่ทันก็ งานเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะคะงานเขาจะ สุมอะ <laughs> งานเขาจะรอคิวเยอะแล้วก็ นานเพราะว่าเครื่องมัน จะต้องใช้เนาะ ก็ต้องวิ่ง ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ทำงานเนาะทุกคน ช่วงนี้เจ๊ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เจ๊ก็ กินเงินป่วยทุกคน กินเงินป่วยไปก่อนนะ กินเงินป่วยรักษาตัวเองไปก่อนนะจ๊ะ อาการบาดเจ็บนี้มันก็จะมา เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอย่างนี้แหละค่ะทุกคน เนาะ ไม่ป่วยอ่ะเป็นลาภอันประเสริฐทุกคน จะได้ทำงานได้ตลอดเวลา สุขภาพแข็งแรงอย่างเงี้ย พอได้อยู่จัดพี่น้อง นี่ ดีแล้วมันไม่เน่านะคะทุกคน บางทีก็เน่าเร็วๆ ขาสวยอยู่ อากาศหนาวเราก็เก็บไว้ข้างนอกได้นะคะ โอ้ยทุกคนว่าไป ได้ครึ่งตะกร้าอยู่นะ <coughs> เดินแป๊บเดียว เดินแป๊บหนึ่งตรงนี้ยังไม่ออกเท่าไหร่ค่ะ ไปค่ะทุกคน เรากลับบ้านกันจ้า เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเก็บใหม่ มาแต่เช้าหน่อย นี่ค่ะ ต้องพาฝรั่งไปเตรียมตัวทำงานนะคะ ทำงานรอบสองในวันเดียว งึดหลาย นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่สวยเลยอะทุกคนเนี่ยดู มีให้เก็บอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่สวยเลย ไม่สวยเราก็ไม่เก็บนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ดีแล้วเราได้มาสำรวจป่านิดนึง ป่ายังแห้งอยู่เลยนะคะ ทุกคนดู แห้งอยู่ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปด้วยจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญด้วยจ้ะเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปค่ะ ดูบรรยากาศเริ่มมืดแล้วค่ะ เนี่ย เริ่มมืดครึ้ม เอาแล้วเดินไปไหนแล้วนะ เดินไปไหนอีกแล้ว เนี่ย เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน บ๊ายบาย